อันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงนะคะ สมัยม หก เป็นคนคิดแบบ แล้วก็ปักด้วยมือค่ะ อันนี้ส่งประกวดได้ที่หนึ่งมานะคะ ของของจังหวัดค่ะ อันนี้ออกแบบเองอะค่ะ ลายก็ไปเจอหมอนข้างหรืออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะปักข้างตรงกลางก็เป็นกุดลัก อันนี้ชายเนี่ยนะคะ คุณแม่ คุณแม่ช่วยจับค่ะ สมัยนั้นคุณแม่ก็ช่วยจับชาย มัดชาย จะซูมดอกให้เห็นชัดๆนะคะ พอ